ตอนนี้ตะปองก็เตรียมอุปกรณ์ตกปลามาเป็นคันชิงหลิวนะครับ ระยะ 36 ซ้ายมือนะครับ กับระยะ 45 ขวามือครับผม ถอนโดน มาแล้วครับตัวแรก เฮ้ยปลาอม ปลาอม เฮ้ยโดนซะด้วย นี่ไงกินแล้วโดน นี่โอ้ เฮ้ย 45โดน โอ้โห โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับผม 36
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานๆนักตกปลากันด้วยครับ ช่วงเย็นๆอีกแล้วครับผม ตอนนี้ตะปองก็เตรียมอุปกรณ์ตกปลามาเป็นคันชิงหลิวนะครับ ระยะ 36 ซ้ายมือนะครับ กับระยะ 45 ขวามือครับผม ก็ เหยื่อหน้าดินจะหมดแล้วครับ อย่างนิดเดียวไม่น่าจะพอตกนะครับ ก็เลย เอาเป็นคันชิงหลิวมา แล้วก็ยัง ติดใจอยู่นะครับ แม่บ้านเมื่อเช้านี้ได้ไปไล่นะครับ เข้าหางตัวครับผมแต่ว่า ก็ถือว่าได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ตอนที่เราออกไปก็มีคนมานั่งโต๊ะครับนี่ยังมีเศษพวก ไส้เดือนอะไรกัน เต็มบริเวณแถวนี้เลยนะครับ ก็คือ เป็นไม้ ไม่ได้มีประจำของใครนะครับผมก็ สามารถหาเลือกลงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาทำไม้ไว้แล้วเราก็ไม่ไปลงของเขานะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับตกเป็นไม้ตายนะครับ ช่วงเย็นๆจะมีผลงานหรือไม่นะครับ กับการตกชิงหลิวคู่ครับผม ยังไงแล้วมาเป็นกำลังใจกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับผม36นี่ตะปองใช้ตะขอเดียวนะครับ 0.5 ครับผม ส่วน 45นี่ใช้เป็นตะขอคู่ครับ เบ็ดกองหนึ่งตัวครับ แล้วก็เบอร์ 0.8 หนึ่งตัวหรือไงนี่แหละประมาณนั้นครับผม ก็ช่วงเย็นนี้ก็ถือว่า ลมเบาก็เมื่อ วานนะครับ เมื่อวานนี้โหตั้งเข้ามานะครับ ลมแรงตกที่อื่นหมดนะครับ ที่บ้าน นี่ไม่ตกเลย ลงไปได้ไม้สองไม้แล้วครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่มีตัวกินนะครับแต่แค่เกี๊ยวด้วยนี่ครับ ไอ้ มันหมูน้ำแดงนะครับ ทุกตะขอเลย เมื่อกี้นี่ ที่แถวๆบ้านก็มาตกด้วยคัน เบ็ดไทยนะครับไส้เดือน ได้ปลากายไปตัวเดียวเองครับผม มาตั้งแต่ตอนตะปองกลับนะครับตะปองกลับก็3 โมงหน่อยๆ จนตอนนี้5 โมงเพิ่งกลับ ได้ปลากายไปตัวเดียว ตัวประมาณโลกว่าโลครึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ว่าปลาอื่นไม่กินเลยครับเบ็ดไทย ไม่รู้ไปตกจุดไหนนะครับ ไม่เหมือนที่คนเมื่อวานนะครับ ได้ทั้งปลานิลทั้งปลากายแล้วก็ปลาเล็กนะครับ อยู่ที่ดวงครับผม วันหนึ่งไม่ได้สักตัวเขาก็มีกันนะครับ ส่วน ชิงหลิวเราเนี่ยจะมีผลงานหรือไม่แค่ ช่วงเย็นชั่วโมงกว่าๆนี่ครับ ถอนโดน มาแล้วครับตัวแรก โอ้โห ครับผมกำมังครับ ตัวยังสวยเลยครับผมนี่ โอเค ก็ใช้เวลาไป10 กว่านาทีเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับตัวแรก เต็มปากครับนี่ปากล่างเลย <laughs> แจ๋วมีตัวมีแต้มแล้วนะครับเย็นนี้ ครับ เอ๊ะ36โอ้ยถอนอีกแล้วโอ้ย <laughs> โอ้โหกินครั้งที่สองครับ36ถอนยังสวยวัดไม่โดนครับผม เริ่มต่อเนื่องแล้วครับท่านผู้ชม ตะปองส่วนมากจะปั้นเม็ดนะครับผม ลุยต่อครับ โอ้ย45ถอน ไอเราก็ระแวงยุด36ถอนสุดดอกเลยครับผมไม่ติดครับ เฮ้ยปลาอม ปลาอมเฮ้ยโดนซะด้วย เฮ้ยกระมัง เอ๊ะ เป็นแบบนี้สองหนสามหนแล้วนะครับ ตั้งแต่ตกเลี้ยวมานี่ แล้วก็เต็มปากด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นมันยุบเยิบยุบเยิบตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ดึงไม่อะไรนะครับผม <laughs> ได้มาแบบงงๆอีกแล้วครับ โอเค แต่ยังถือว่ามีผลงานนะครับนี่ เกาะเต็มปากเลยครับ ขอบเบ็ดเรา 0.5 กันตัวเล็กด้วย 5:40 นาทีครับผม เดี๋ยวเรามาซูมทุ่นกันดูนะครับท่านผู้ชม ก็ซูม2ทุ่นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขวาทุ่นสีจางๆนี่ก็ เอ๊ะ ซ้ายทุ่นสีจางๆนี่ก็ ระยะ36นะครับ ส่วนทางขวาเป็นระยะ45ครับ ตอนนี้อากาศก็ครึ้มลงไปนะครับ แต่เหมือนไม่ได้ก่อตัวเหมือนเมื่อวานนะครับก้อนเมฆแต่ก็ลมมาละ ลมเริ่มมาเอื้อยๆแล้วครับผม แรงขึ้น เรื่อยๆนะครับ มาดูจังหวะการกินกันบ้างครับผมไม่ได้ซูมให้ได้ดู นานนี้หลายคลิปแล้วนะครับผม จะมีตัวกินช็อตสวยๆหรือไม่36มันจะลงไปเรื่อยๆนะครับตะกี้นี้ยังอยู่บนอยู่เลย เอ้ย ยังไงกินแล้วโดน นี่โอ้ตะเพียนใหญ่ เฮ้ยมาแล้วครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวยก ขึ้นเลยนะครับ เจ๋ว นี่ครับผมท่านผู้ชม กลืนเลยวะ ตะเพียนใหญ่ครับ กินอัน36ทั้งนั้นเลยนะครับในปลานี่ ถอนสวยๆเลยครับ นี่แจ่มแจ๋วครับผม เก็บครับโอ้ยลมไปละลมแรง ลุ้นกันต่อครับผมท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะ ลงไปแต่ก็ถอนขึ้นมาที่เดิมนะครับผม จะวัดจะไม่ได้วัดเลย36อีกแล้วครับ ตอนนี้ฟังท้องโพงก็เปิดเพลงนะครับดีนะเฮ้ย45โดน โอ้โห นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> กำมังครับผม กินอัน36ยุ้ยดีมากิน45ครับโดนสิครับเริ่มเข้ารัวๆแล้วครับผม ลุ้นกันต่อครับผม จะบอกว่าถ้าไปตกฝังท้องโพงหรือหน้าท่อตรงนู้นนะครับ เสียงเพลงเข้าแน่นอนตัดยากนะครับ ก็ ดีนะมาเลือกตรงนี้แล้วก็มาเปิดหมายไม้เอานะครับผม โอ้โหเมื่อครั้ง ตะกี้นี่ กิน36ก่อนนะครับแต่ว่า กินวืบเดียวนะครับ เราไปถอนในคัน45ก็จัดให้เลยครับผมตอนนี้ลมก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ชิงหลิวไม้คู่ครับผม ระยะห่างกันแค่ศอกเดียวนะครับ เฮ้ยไปแล้ว โอ้ย36หาย <laughs> โห โอ้ยถอนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทันได้ดูนะครับลืมดู <laughs> โอ้โห ทุนนอนง่ายท้องเลยครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยไปแล้วครับ36จะมิดแล้วครับ จะมิดแล้ว ยัง ข้อแดงข้อเดียว โอ้ติดเกาะอะไรมาก็ไม่รู้ เศษอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ ลุยต่อไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ครับเปลี่ยนเดียวอุ้ย โอ้ยนะ โยกขึ้นโยกลง ไม่โดนครับผม36กินไวเลยนะครับเปลี่ยนเดียวลงไปปุ๊บนะครับนี่ ถอนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับผม36ก็มังครับ กำลังเพลินๆไปหนึ่งแต้มครับผม จ้องซ้ายจ้องขวาเพลินๆเลยนะครับ เต็มปากเลยครับผมนี่ มันหมู อุ้ย6 โมงไปอีกแล้ว กำลังดูเวลา ตะเพียนครับผม มา อึ๊บ36 36แรง แรง สลับกินเลยนะครับต่อเนื่องเลย เดี๋ยวกระเพียนเดี๋ยวตะมัง <laughs> เดี๋ยวตะเพียนเดี๋ยวกระมัง จะบอกว่า6 โมงพอดีนะครับปลา ตะเพียนกินเลยครับผมตะกี้นี่ เอา ลุยกันต่อครับยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า มันจะมีเมฆมาจากทางโน่นนะพี่โลก ฝั่งต้องโพงนะครับโน่นนะ ไม่รู้ว่าเมฆฝนหรือเมฆอะไร แต่ฝนที่นี่ไม่ตกเลยนะครับผมมาก็เมื่อวานมายังไม่ตกเลยครับเลยไปไหนก็ไม่รู้ 6:10 ท่านผู้ชม เรื่อยๆครับมีตัวเข้าซ้ายเข้าขวาอยู่เรื่อยๆนะครับผม 6:15ครับผมเปลี่ยนเหยื่อไปอีกหนึ่งรอบครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวครับ โอ้ยหายครับผม36นั่งเพลิน <laughs> ไม่รู้หายตอนไหน โอ้โห ยวดลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ 6:20 โอ้โห เปลี่ยนเหยื่อไป 2-3 หนนะครับตั้งแต่6 โมง ก็กว่ามา ได้ไป2 แต้มนี่ก็ หางไปเลยครับ มีเวลาอีกสัก5 นาที10 นาทีครับผมก่อนมืด ลุ้นกันครับ 6:25ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ขมุกขมัวครึ้มๆมาจาก ทิศตะวันตกนะครับเดี๋ยว ทยอยเก็บของมั่งก่อนนะครับ ขอเก็บอันสีห้าก่อนเลยนะครับ ไปแล้ว โดนครับผม ตัวสุดท้ายแต้มสุดท้าย เดี๋ยวไงมาสรุปผลงานกันนะครับท่านผู้ชม มืดตึ๊บมาแล้วครับผม โอเคครับผมตอนนี้นีฝนครับ ตกมาแล้วครับผม ก็ผลประกอบการชิงหลิวไม้คู่ที่บึง ช่วงเย็นของเรานะครับโอ้โหก็ถือว่า กินจัดอยู่นะครับท่านผู้ชม ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลากระมังเลยครับผมนี่ หมายดีหมายเดิมของเรานะครับ แหม มันกินใกล้ซะมากกว่านะครับตอนนี้นี่ ก็ ชิงหลิวนี่เอาอยู่ครับผม ยังไงแล้ว ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมไปครับสวัสดีครับ <laughs> จะไปทานฝนครับผม ฝน มาแล้วครับ